สำหรับในวันนี้นะครับผมก็จะมีข้อมูลสมุนไพรมาฝากทุกท่านนะครับ สมุนไพรชนิดนี้นะครับก็จะขึ้นอยู่ตามพื้นที่ที่มีความชื้นสูง แล้วก็ในที่ร่มด้วยนะครับ จะขึ้นอยู่ตามปากแม่น้ำนะครับหรือว่าชายคลองหรือว่าชายเลนต่างๆนะฮะจะมีชื่อเรียกแตกต่างกันไปตามแต่ละภูมิภาคของประเทศไทยนะครับ ถ้าเกิดว่าขึ้นในโซนภาคใต้ เราจะเรียกสมุนไพรชนิดนี้ว่าหมอแก้มนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าขึ้นอยู่ในโซนของภาคกลางหรือว่าภาคตะวันออก เราจะเรียกชื่อสมุนไพรชนิดนี้ว่าจะเกรงอีเกรงหรือว่านางเกรงนั่นเองนะครับ เชื่อนะครับว่า ทุกท่านนะฮะพอจะเดาได้แล้วว่าสมุนไพรชนิดนี้นั้นคืออะไรนะครับคำตอบก็คือต้นเหงือกปลาหมอนั่นเองนะครับต้นเหงือกปลาหมอนะครับมีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Acanthus ibatitus นะครับอยู่ในวง Acanthaceae เมื่อจำแนกตามสายพันธุ์ของต้นเหงือกปลาหมอแล้วเนี่ยเราสามารถจะจำแนกต้นเหงือกปลาหมอได้เป็น 2 สายพันธุ์นะครับตามสีดอกของต้นเหงือกปลาหมอนั่นเองนะครับซึ่งก็จะประกอบไปด้วยต้นเหงือกปลาหมอนะครับสายพันธุ์ที่มีดอกสีขาว จะพบได้ง่ายในโซนของภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกนะฮะในส่วนของต้นเหงือกปลาหมอที่มีดอกสีม่วง ก็จะพบได้ง่ายในโซนของภาคใต้นะครับลักษณะทางพฤกษศาสตร์ของต้นเหงือกปลาหมอนะครับก็จะเป็นไม้พุ่มล้มลุกขนาดเล็กนะฮะมีความสูงประมาณสัก 1 เมตร จนถึงไม่เกินประมาณ 1.5 เมตรนะครับลักษณะที่เด่นชัดเลยก็คือเราสามารถจะสังเกตได้จากใบของต้นเหงือกปลาหมอนะครับจะมีลักษณะเป็นใบเดี่ยวนะครับแล้วก็รูปร่างเนี่ยจะคล้ายหอกนะครับลักษณะแบบนี้นะฮะซึ่งก็จะมีความเว้านะครับ อย่างเห็นได้ชัด แล้วก็บริเวณขอบใบเนี่ยก็จะมีหนามนะครับนอกเหนือจากนี้นะฮะตัวใบของต้นเหงือกปลาหมอนี่จะมีสีเขียวเข้มนะครับเส้นใบจะมีสีขาวนะครับแล้วก็ใบเนี่ยจะมีความเขียว แล้วก็มีความหนา แล้วก็มีความมันลื่นนะครับบริเวณของข้อของต้นเหงือกปลาหมอนะครับจะมีหนามยื่นออกมานะครับประมาณ 4 หนามต่อ 1 ข้อสำหรับสรรพคุณของต้นเหงือกปลาหมอนะครับเราก็จะพบว่ามีแพทย์พื้นบ้านแล้วก็แพทย์แผนไทยนะครับใช้ต้นเหงือกปลาหมอนะครับจะใช้เป็นส่วนของใบแล้วก็ทั้งต้นนะครับมีรสเค็มกร่อยร้อนนะครับจะใช้ในการรักษาหลักๆ เลยก็คือเรื่องของโรคน้ำเหลืองเสียนะครับรวมไปถึงโรคผิวหนังหลายชนิดด้วยกัน เช่น ผิวหนังผื่นคันเป็นแผลพุพอง เป็นแผลฝีหนองหรือว่าเป็นแผลอักเสบนะครับนอกเหนือจากนี้นะครับต้นเหงือกปลาหมอเนี่ยยังใช้ในการแก้ไข้แล้วก็แก้ปวดได้อีกด้วยนะครับสำหรับในส่วนสุดท้ายนะฮะก็จะเป็นเรื่องของฤทธิ์ทางเภสัชวิทยา หรือว่ารายงานการวิจัยนะครับ จะมีการวิจัยนะครับทั้งในเซลล์ทดลอง แล้วก็ในสัตว์ทดลองด้วยนะครับ มีการศึกษาฤทธิ์ในเรื่องของการต้านการอักเสบนะครับ ต้านอนุมูลอิสระนะครับ ต้านเรื่องของเชื้อแบคทีเรียนะครับ รวมไปถึงต้านในเรื่องของมะเร็ง แล้วก็สุดท้ายคือต้านในเรื่องของการก่อกลายพันธุ์ด้วยนะครับ ทุกท่านจะเห็นได้ว่าต้นเหงือกปลาหมอนะครับมีคุณประโยชน์แล้วก็มีสรรพคุณหลายอย่างด้วยกันนะครับสำหรับในครั้งหน้านะฮะจะเป็นสมุนไพรตัวไหนนั้น อยากให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมกันต่อไปนะครับ